สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า TikTok ตอนนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผู้ติดตาม หรือว่าเพิ่มยอดไลค์นะครับ หรือว่าเพิ่มวิวคลิปวิดีโอนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดการมองเห็นแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับ ตอนนี้การตลาด TikTok กำลังมาแรงเลยนะการทุกคนนะครับสนใจนะครับทำยังไงไปดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google กันก่อนเลยนะครับ พิมพ์เลยนะครับว่า smmdollar.com แบบผมนะ แล้ว enter ไปได้เลยนะครับก็หน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะครับให้กรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านไปได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีสมัครใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง 4 อย่าง แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นมินิเกมไปนะครับ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะ แล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ เมื่อสมัครแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์นะครับ SMM Dollar นะครับ จะมีเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่เลยนะครับ หมวดหมู่นะครับก็จะมี 3 แพลตฟอร์มหลักๆ จะเป็น Facebook นะครับ TikTok Instagram เนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆ ก็จะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าเพิ่มถูกใจคลิปนะครับ แล้วก็เพิ่มคนดูไลฟ์สดก็มีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้ทุกคนมาทำการเลื่อนดูเลื่อนอ่านนะครับอีโมจิก็มีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตไปดูตรง TikTok นะครับ จะเป็นถูกใจคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนนะครับ แต่ผมจะเอาอันที่เขาแนะนำเลยนะครับแล้วดูคำอธิบายนะครับ ให้ทุกคนอ่านคำอธิบาย แล้วก็คำว่าโน้ตตัวนี้ด้วยนะครับ ง่ายอ่านให้เรียบร้อยเลยเพราะอ่านแล้วนะครับเจอหัวข้อลิงก์นั่นเองนะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์รูปนะครับ Copy ไปได้เลยนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผม Copy ใหม่ก่อน แล้ววางได้เลยนะครับ อันนี้นะ แล้วดูตรงจำนวนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะว่าทุกคนต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่ขั้นต่ำของเขานะครับ หรือขึ้นอยู่ที่ 10 เนาะหรือว่า 10 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ผมก็ปั๊มไป 20 พอนะครับพอค่าใช้จ่ายเด้งขึ้นมาทุกคนกดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย ระบบก็จะบอกได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาทำการใช้บริการกันได้ การระหว่างที่รอกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปแนะนำเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นรหัสออเดอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็หัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการ แล้วก็ รอสถานะก็จะบอกเรานะครับ ว่ากำลังรออยู่เนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อนี้แต่เน้นย้ำหน่อยนะครับ หัวข้อลิงก์ตรงนี้นะครับพยายามอย่าให้ผิดพลาดเนาะถ้าผิดพลาดแล้วมันจะแก้ปัญหากันนะครับถ้าแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาก็มีนะครับ ก็คือ copy link order ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้แอดมินนั่นเองโดยแอดมินจะทำการแก้ปัญหาตรงนั้นให้นะครับก็พยายามอย่าให้ผิดตรงลิงก์เนาะ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับ มีอยู่ 4 ช่องทาง จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ Crypto Perfect Money นะครับให้ทุกคนทำการเลือกได้เลยว่าสะดวกทางไหนนะครับ ในการเติมเงินเข้าเว็บเนาะแต่ละอันก็จะมีคำแนะนำบอกนะครับ ว่าเติมยังไงบ้างนะครับ ถ้าเป็นสแกน QR Code ก็ง่ายๆเลย กรอกแค่ยอดเงินนะครับ กดคำว่าจ่าย เดี๋ยวหน้าต่างสแกนขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนทำงานสแกน พอสแกนแล้วเดี๋ยวเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้แน่นอนนะครับ รับรองว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัติเลยนะ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของ SMM Dollar นะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนทำการเลื่อนอ่านกันได้เลยแบบนี้เนาะ แล้วก็ถูกใจหัวข้อไหนนะครับ สามารถติ๊กดาวได้นะครับ แบบนี้เลย เยอะแยะเลยนะครับ รอบหน้าก็จะได้ไม่ต้องมาหากันนะครับ ถ้ารอบหน้าจะมาใช้บริการนะแล้วกดคำว่าดูด้านขวามือนะครับ ไปอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วย แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นหัวข้อหลักนะครับ เป็นตั๋วนะครับ ให้เขียนหัวเรื่องไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ ข้อความตัวนี้นะครับ ให้ copy order เนาะ เลข order ตรงประวัติการสั่งซื้อที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับ order นะ copy ไปนะครับ แล้วก็วางได้เลยนะแล้วก็เขียนข้อความไปเนาะว่าเป็นอะไรเนาะ แล้วกดส่งตั๋วไปได้เลย เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับก็จัดการปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนแล้ว การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ จะเป็น ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ Copy ของเราไปเองเนาะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อน ถ้าเพื่อนเขาอยากเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเราก็แนะนำเว็บไซต์นี้ได้นะครับ Copy ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับถ้าเพื่อนเขาเติมยอดนะครับ ผ่านลิงก์เรานะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ 3% เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็หลักๆก็หมดแล้วนะครับ ในหัวข้อแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็มาแนะนำหมดแล้วเนาะขออนุญาตไปดูยอดไลค์ก่อนนะครับ ยอดเดิมนะครับ 842 นะครับ refresh เลยนะ 887 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางที่ปั๊มไปแค่ 20 นะครับ เขาก็กดมากระหน่ำให้เลยนะครับ แทบจะ 50 ไลค์กันเลยทีเดียวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการเพิ่มใจ TikTok นะ มันก็จะขึ้นให้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ให้ด้วยนะครับถ้าทุกคนสนใจนะครับ เพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ถูกใจ หรือว่าเพิ่มยอดวิวนะครับ หรือว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ สามารถกระตุ้นยอดขายให้ตัวเองได้นะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook IG นะครับ หรือว่าTikTok นะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน smmdollar.com นะครับ พิมพ์ใน Google หรือแม้กดลิงก์ด้านล่างนะครับ มันก็สะดวกกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ